สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่นะฮะที่ติดถนนหลวง ที่สามไร่สามงานนะสิบสามตารางวา ที่ติดถนนหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่สามนะ นี่ครับ ไม่ได้มารีวิวนานนะฮะที่ติดเป็นที่นานะฮะติดถนนหลวง นี่ฮะหน้ากว้างก็ประมาณ สิบแปดเมตรนะฮะจากต้นไม้นี้ ไปถึง ตรงนี้นะฮะ ติดถนนหลวงพนมไพรอาจสามารถนะครับ ห่างจากอำเภอพนมไพรนี่ตรงนี้คือห่างจากอำเภอพนมไพรประมาณ สามกิโลนะฮะ เป็นที่นาเนี้ยไถแล้ว ไถแล้วคือสามไร่สามงานสิบสามตารางวานะฮะ นี่ครับติดปั๊มแก๊สนะฮะติดปั๊มแก๊ส ที่อยู่ตรงบ้านสระแก้วนะฮะ หน้ากว้างสิบแปดเมตร ราคาขายอยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทนะฮะ เดี๋ยวดู ดูบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศ ข้างเคียงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างเคียงนะครับ นะครับ ความลึกก็ลึกนู่นนะครับตรงที่ไถนะฮะ นี่ฮะ สามไร่สามงาน สามไร่สามงานสองล้านห้าแสนบาทต่อรองได้นะฮะใครพร้อมจบนี่ มาเลยครับมาดูมาดูแล้วก็ ราคาคุยกันได้ครับ นี่ฮะราคาคุยกันได้นะฮะ มันจะเป็นตาม เดี๋ยวนะดูดูดู จะเป็นตามแผนแผนที่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะหน้ากว้างสิบแปดเมตรความลึกก็ ความลึกก็สามไร่สามงานนะฮะ มันก็จะลึกไปถึงตรงนู้นนะฮะตรงที่ไถนะครับ กว้างๆมาเดินดูนะฮะที่ตรงนี้ นะฮะติดถนนหลวง พนมไพรอาจสามารถนะครับสองศูนย์สี่สาม เนี่ยฮะ ครับ ถ้าใครกำลังมองหาที่ดินอยู่ก็ ให้ไปติดตามที่ช่อง YouTube ผมนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะฮะไป ผมเอา ผมดูที่แต่ละที่เนี่ยผมเอาลงตรงช่องนี้เยอะนะครับ ช่องนี้เยอะอยู่ ฝากถ้าใครกำลังหาที่ ทำธุรกิจที่สร้างบ้านที่อะไรเข้าไปดูในช่องนั้นนะฮะ มันจะมีที่อยู่ อำเภอสุวรรณภูมิแล้วก็อาจสามารถ แล้วก็จะมีอยู่ในแถวบายพาสร้อยเอ็ดด้วยนะฮะ แล้วก็มีอำเภอโพชัยด้วย ไปกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ที่ช่อง ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะฮะ นี่ฮะ สองล้านห้านะฮะ เดี๋ยวค่อยถ้าชอบก็มาดูแล้วก็มาต่อรองกันนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า ครับ บาสครับ ทำเลดีนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เปิดร้านได้สบายเลยนะฮะ ตรงนู้นก็เป็นโรงไม้ ตรงนั้นก็เป็นสางข้าวนะฮะ มาดูครับ ทำเลสวย ไม่ไม่ไกลจาก ไม่ไกลจากตัวอำเภอพนมไพรมากนะครับ แค่สามกิโล รถผ่านไปผ่านมาเยอะเลยนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ